แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 9 สิงหาคม 2564 นะครับก็จะมาสอนหาเงินฟรี เข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับ 2,090 บาทด้วยกันนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรม แล้วก็ปัญหาของการถอนเงิน แล้วก็ปัญหาของการดูวิดีโอ แล้วก็ปัญหาของการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับเงินนั่นเองนะ ก็ทั้ง 3 ปัญหาพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีการแก้ไขท้ายคลิปนั่นเองนะ โอเคนะตอนนี้ผมก็จะถอนเงินนะครับ ตอนนี้นะครับมียอดเงินอยู่ที่ประมาณ 16,429 บาทเนาะเดี๋ยวจะถอนเงินประมาณ 2,090 บาทนะครับ ก็จะกลายเป็น 18,500 กว่าบาทนั่นเองนะ510 บาทเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปถอนเงินกันนะครับ ในส่วนของแอปในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า แอป TikTok นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นแอปพลิเคชันที่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะบางกลุ่มนะบางคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าสามารถที่จะทำเงินได้โดยที่เราไม่ต้อง live stream โดยที่เราไม่ต้องขายสินค้านะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับ เพียงแค่ว่าเรานั้นนะครับมาโปรโมทนะมาทำกิจกรรมที่เขาได้จัดเอาไว้นะครับ ซึ่งกิจกรรมมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตนะว่าตอนนี้กิจกรรมนั้นหมดเขตแล้วยัง แล้วก็ต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับสำหรับผู้ชมรายใหม่นะครับที่ยังไม่เคยโหลดแอปนี้นะสามารถดาวน์โหลดได้นะผ่านลิงก์การดาวน์โหลดนะใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือคุณจะใส่รหัสเชิญเพื่อนของผมก็ได้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับหรือจะใส่ของเพื่อนๆของเราที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าช่วยๆกันแล้วกันเนาะโอเคนะครับ ก็ผมจะถอนอยู่ที่ 2,090 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ถอนไปแล้วอยู่ที่ 8,860 บาทนะครับ ซึ่งการถอนเงินในวิดีโอนี้ผมจะถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะครับขอชี้แจงก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่นแอป TikTok อยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าใครต้องการถอนเงินนะไม่แนะนำให้ถอนเข้าบัญชีของพร้อมเพย์ไม่แนะนำให้เราถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคาร เพราะว่าตอนนี้นะครับล่าช้ามาก ใครถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารหรือพร้อมเพย์เนาะล่าช้ามากเงินเข้ายากไม่ใช่ยากดิเงินเข้าช้ามากนั่นเองนะซึ่งผมก็เลยแนะนำให้เราถอนเงินเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet และเราค่อยถอนเงินอีกทีเข้าสู่บัญชีของธนาคาร มันต้อง มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ 15 บาท แต่ว่าถ้าเรายืนยันตัวตนผ่านตู้แล้วนะครับกับ Truemoney Wallet ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับโอเคผมจะถอนเลยนะ ในที่นี้ผมขอถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะก็กดถอนเงินตอนนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันเพื่อการถอนเงินนะครับ เขาบอกว่ากำลังดำเนินการถอนเงินควรใช้เวลาประมาณ 1-3 วันแต่ที่จริงเงินน่าจะเข้าแล้วทุกคนนะ ทุกคนเห็นไหมเงินเข้าแล้วทุกคนนะ 18,510 บาทด้วยกันเนาะเงินเข้ามา 2,090 บาทนั่นเองนะครับเมื่อกี้นะโอเคผมก็จะกดกลับนะครับตรงนี้ แล้วก็จะกดคำว่าสร้างรายได้เพิ่มนะครับสร้างรายได้เพิ่มเพื่อจะให้ถอนเงินได้นะครับ อันนี้คือกิจกรรมนะครับกิจกรรมของทางแอปนะครับก็ยังมีอยู่นะครับประมาณ3กิจกรรมหลักๆนะครับก็คือกิจกรรมแรกเชิญผู้สมัครสมาชิกใหม่5คนนะรับสูงสุดอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับซึ่งกิจกรรมนี้มันไม่เหมือนกันนะครับบางคนน่าจะรับไม่ถึง 1,000 ไม่ถึง 5,000 ก็มีเหมือนกันเนาะบางคนนั่นรับประมาณ 3,000 2,000 ก็มีนะแต่ว่าของผมนะรับถึง 5,000 แต่บางคนก็รับถึงประมาณ 10,000 บาทก็มีเหมือนกันเนาะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าระบบเขา ได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไรได้ทำการให้กับผู้เข้าร่วมแบบนี้แบบไหนต้องมีเงื่อนไขยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ วันที่จะหมดเขตก็วันที่ 9 สิงหาคมนะครับวันที่ 9 สิงหาคมนะครับจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนะครับรางวัลสำหรับอันนี้เนาะแต่ว่าวันนี้คือวันที่ 9 แหละนะครับ อันนี้คือกิจกรรมของการเชิญนะเราก็ต้องไปเชิญด้วยการกดปุ่มคำว่าเชิญนั่นเองนะครับ ในส่วนการเชิญนะครับก็มีแค่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนแรก นะครับก็คือแชร์ลิงก์เชิญของเราให้กับเพื่อนนะครับข้อ 1 นะข้อ 2 ก็คือว่าเพื่อนดาวน์โหลด TikTok โดยใช้ลิงก์เชิญของคุณ ข้อ 3 ก็คือว่าเพื่อนป้อนรหัสเชิญของคุณ คุณและก็เพื่อนของเราจะได้รับรางวัลทั้งคู่นะครับในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนต้องเป็นเพื่อนนะครับ เป็นใครก็ตามที่เราสามารถที่จะเชิญได้นะครับตรงนี้เขาไม่ได้บังคับเนาะแต่เขาแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ซึ่งลิงก์ของเราก็ได้มาจากการเชิญก็คือกดตรงนี้เลยนะครับก็จะมีลิงก์โผล่เข้ามานะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าคัดลอกแล้วตรงนี้เลยนะโอเค อันนี้คือเราก็คัดลอกลิงก์แล้วไปส่งให้กับเพื่อนนะไปส่งให้กับเพื่อนดาวน์โหลดนะผ่านลิงก์ของเราอย่าลืมนะข้อที่3นะเขาบอกว่า ให้เพื่อนของเราป้อนรหัสเชิญของเรารหัสเชิญของเราอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ เราก็กดคัดลอกอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งไปยังเพื่อนของเราให้เพื่อนของเรานั้นใส่รหัสโค้ดของเราแล้วก็เขาจะได้รับรางวัลทั้งคู่นะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของรางวัลจะเป็นอะไรบ้างเนาะอันนี้คือรางวัลสำหรับคนที่เชิญนั่นเองนะสำหรับคนที่ใส่รหัสเชิญก็ได้ประมาณ 40,000 เหรียญถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตรงนี้นะโอเคทุกคนนะครับ 40,000 เหรียญจะเท่ากับประมาณ4 บาทเนาะ ในส่วนของคนที่ เป็นผู้เชิญจะได้รับอะไรบ้าง คนที่ 1 คนที่ 2 3 4 5 ถ้าเราเชิญคนที่ 1 นะครับ จะได้รับอะไรบ้างกดเข้าไปนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเพื่อนของคุณใส่รหัสเชิญผู้แนะนำของคุณนะ คุณจะได้รับเงินไปเลย 70 บาทนะครับ หรือ 700,000 แต้มนั่นเองนะ อันนี้คือรับไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นะครับเมื่อเพื่อนของเราดูวิดีโอบน TikTok หรือเล่นแอป TikTok จนครบ 3 วัน เราจะได้รับเพิ่มอีก 10 บาทด้วยกัน แล้วก็ เมื่อเพื่อนของเราดู TikTok หรือดูวิดีโอในแอป TikTok จนครบ 7 วัน เราจะได้รับเพิ่มอีก 20 บาทด้วยกัน แล้วก็เมื่อเพื่อนของเราดูวิดีโอบนแอป TikTok จนครบ 14 วัน เราจะได้รับเพิ่มไปอีก 900 บาทด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ เงินรางวัลนะครับ เราต้อง เชิญให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าระบบนะเขาได้บอกว่าเราสามารถเชิญได้สูงสุดแค่ 2,000 คนเท่านั้นเองต่อวันนะครับ ซึ่งผมคิดว่า น้อยมากนะที่เราจะได้เชิญวันละ 2,000 คน เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอกาสที่เราจะไปเข้าถึงนั้นมันยาก แต่ว่ามันก็มีโอกาสแหละสำหรับคนที่ดังๆสำหรับคนที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะ อันนี้ก็สามารถทำได้เนาะ ซึ่งผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเราจะแนะนำเพื่อนหรือแนะนำคนมาเล่นแอป ให้เราทำเป็นในรูปแบบวิดีโอ โพสต์ใน YouTube โพสต์ใน Instagram โพสต์ในเพจของ Facebook โพสต์ใน Line นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราแนะนำให้เราทำในรูปแบบวิดีโอนะ ไม่แนะนำให้ลงทุนเด็ดขาดหรือการโปรโมทด้วยการ ลงโฆษณาพวกนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่คุ้มนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเราเก่งเซียนมากพอ อันนั้นแล้วแต่เราพิจารณาเองนะครับ ว่าเราต้องการที่จะทำหรือเปล่า นะครับ โอเค ในส่วนของคนที่ 2 คนที่ 3 แล้วก็คนที่ 4 แล้วก็คนที่ 5 นะครับ เงินรางวัลก็เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคนเนาะ เหลือแค่ว่าเราก็ต้องไปเชิญเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือกิจกรรมที่ 1 ในส่วนของกิจกรรมที่ 2 ก็คือเป็นการรับเงินสดประมาณ 8,800 บาท ของเพื่อนๆอาจจะเป็น 8,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะ บางคนก็เป็น 4,000 บาทเนาะ ก็คือเป็นการเชิญนะ ตรงนี้ผมทำภารกิจ 3 ภารกิจด้วยกัน ภารกิจที่ 1 สำเร็จแล้วผมก็รับไปแล้ว 440 บาท ภารกิจที่ 2 ก็ ชนะแล้วก็คือทำแล้วก็คือรับไปแล้ว 1,760 บาท ก็ที่ผมถอนเมื่อกี้แหละนะครับผมนะ ภารกิจที่ 3 ผมยังไม่สำเร็จนะ ถ้าสำเร็จก็ได้รับอีกประมาณ 6,600 บาทเนาะ ภารกิจที่ 1 ก็คือเชิญไป 2 คน ภารกิจที่ 2 เชิญไป 4 คนนะ ก็รวมเป็น 6 คนด้วยกัน ผมก็ทำสำเร็จแล้วก็รับเงินไปแล้ว ภารกิจที่ 3 เชิญไป 20 คนด้วยกันเนาะ หรือเชิญไปอีกประมาณ 14 คนนั่นแหละเนาะ 14 คนแหละ มันเขียนว่า 20 เพราะว่าเราเชิญไปแล้ว 6 คน เหลืออีกประมาณ 14 คนด้วยกันเนาะ รวมทั้งหมดแล้วเราต้องเชิญทั้งหมด 20 คนด้วยกัน ถึงจะได้รับทั้งหมด 8,800 บาทนั่นเองนะ อันนี้ภารกิจนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 2 วันด้วยกันนะครับ ภารกิจที่3นะก็คือเป็นการลุ้นรับของรางวัลนะครับ ก็คือไม่ใช่เงินสดนะ แต่ว่าเป็นทองคำแท่งนะ อันนี้อันดับที่1นะครับ ก็ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมจนถึงวันที่ 20 สิงหาคมนะ แล้วก็เขาจะประกาศรางวัลนะครับ อันดับ 1 เชิญสูงสุดได้ อันดับ 1 เชิญสูงสุดได้เท่าไหร่กี่คนแล้วแต่เขานะครับ แต่ว่าได้รับอยู่ที่ทองคำแท่งนะ อันดับ 2 ก็ อันดับ 2 จนถึงอันดับที่ 10 ก็รับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือ iPhone 12 นะครับ อันดับ 11 จนถึงอันดับที่ 20 ก็รับไดร์เป่าผมนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับ ถ้าใครมีแอป TikTok แล้วก็ให้เรานะครับมาที่เมนู โปรไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะเข้าร่วมนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการตอบคำถามในส่วนของคนที่ ถอนเงินไม่ได้ ดูวิดีโอแล้วก็ไม่ได้รับเหรียญเชิญเพื่อนแล้วก็ไม่ได้รับเหรียญพวกนี้มีปัญหาอะไรต่างๆเนาะถ้าใครมีปัญหาอะไรต่างๆ ให้เรามาที่ตรงนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปตรงนี้เราต้องแคปหน้าจอปัญหาที่เราพบเจอก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้แล้วก็มาที่คำว่า รายงานปัญหาเนาะแต่ว่าให้เราเพิ่มพื้นที่ก่อนนะครับ เพื่อที่ เรานั้นน่าจะได้ประหยัดนั่นล้างเลยทุกคนนะกดล้างเลยเนาะล้างแคชนะครับเผื่อที่ว่ามันจะจำของเก่าเนาะแล้วก็ระบบมันจะบั๊กเนาะแล้วก็กดที่คำว่ารายงานปัญหานะครับ จากนั้นก็ทำอะไรต่อเอ่ยจากนั้นก็มาที่คำว่าจะมาที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะเพื่อที่เราจะดูก่อนว่ามีปัญหาอะไรบ้างก็คือโบนัสของ TikTok โบนัสนะครับก็จะมีไม่มีช่องใส่รหัสเชิญ หรือไม่ได้รับจากการเชิญเพื่อน ไม่ได้รับ ไม่สามารถทำภารกิจดูวิดีโอได้ หรือไม่สามารถรับรางวัลจากการดูวิดีโอได้ นะครับยอดเงินที่เราถอนไปแล้วก็ไม่เข้าธนาคาร หรือไม่เข้าของ Truemoney Wallet เนาะ ไม่สามารถดำเนินการเบิกถอนเงินผ่านธนาคารได้ แล้วก็แจ้งได้ด้วยการไปที่เมนูคำว่า Live การชำระเงินแล้วก็ของรางวัลกดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าการชำระเงินแล้วก็ของรางวัลนะครับ กดตรงนี้เลย จากนั้นก็ให้เรากดที่คำว่าปัญหาอื่นๆนะครับ แล้วก็นะครับให้เรานะครับทำการกดคำว่าใช่ตรงนี้ก่อนนะ จากนั้นก็ เราก็กดคำว่าต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมตรงนี้กดเข้าไป ในส่วนนี้แหละทุกคนนะให้เราใส่ บรรยายเลยว่าเราพบเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ให้แนบรูปภาพที่เราแคปหน้าจอไปตรงนี้นะ แนบได้สูงสุด4ภาพด้วยกัน แล้วก็กดรายงานไปเนาะจะมีแอดมินมา แก้ปัญหาให้ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะปัญหาต่างๆ มาที่ตรงนี้เลย จะจบที่ตรงนี้เลยทุกคนนะครับ โอเค วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครมี อะไรจะสมทบก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ